สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพง สุขุสุขคนค่ะ กำลังเดินทางอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะมือกลอง
สวัสดีครับ
จ้ะ กำลังไปไสกัน
กำลังสินำอีหล่าอุ๋งอิ๋ง
จ้ะ
กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปบ้านหองคา
ค่ะ
ตำบลน้ำคำใหญ่อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร
ยโสธรนะคะ มื้อนี้วันที่
ยโสธรจรสินแลนด์
<laughs> มื้อนี้บ่แม่น <laughs> มื้อนี้วันที่ 9วันที่ 9 มีนาคมนะคะ พอดีมื้อนี้ต้องไปให้กำลังใจลูกสาวก่อน สิบ่ได้ตามไปหลายมื้อ เพิ่นก็จะไปขอนแก่น ไปอุดร นครพนม อีหยังพุ้นเนาะ หลายมื้อเลย เพราะฉะนั้นมื้อนี้ต้องไปนะคะ พี่น้องต้องไป ถ้าอยู่บ่ไกลจนเกินไป ถ้าเฮาบ่ติดหยัง ก็ยังคงตามไปเป็นกำลังใจ ตามไปเก็บคลิปต่างๆ บรรยากาศมาฝากมาต้อนเนาะ ก็เว้าเรื่องนี้ซะ เว้าเรื่องเฮาตามไปถ่ายคลิปนี่เนาะ กะหลายเทื่อเฮาถ่ายคลิปตลก ล่าสุดเนี่ยก็คือมีอ้ายคำมอด คำมอดพรขุนเดช หรือว่าอ้ายคำมอด อ้ายคำมอดนี่ล่ะเนาะ ลาวมาขึ้นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อันย้อนกลับไปเว้าถึงอ้ายคำมอดจักหน้อยหนึ่ง ลาวนี่ก็ถือว่าเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงพอสมควรในยุคหนึ่งเนาะ
ก็ยุคเสียงอีสานกำลัง
ดังช่วงนั้น
กำลังรุ่งเรืองเหลืองเรือง
แม่น แม่น
กำลังดังนั่นล่ะ
อ้ายลาวก็มีผลงานหลากหลาย โดยเฉพาะ
ก็คือ
วิ่งว่าวนั่นล่ะ
อ้ายลาวก็มาอยู่นำเสียงอีสาน มาอยู่นำแม่นกเนี่ย
จ้า
แล้วก็มาในฐานะนักร้อง แล้วก็
จ้า
อีกบทบาทก็คือเล่นตลกนำ ก็สมัยตะกี้ก็มียายยง
จ้า จ้า
ไอ้ปอยฝ้าย
จ้า
แล้วก็มีพ่อชาลี
จ้า
แล้วก็มีอีกหลายๆ คนน่ะ ตลกชั้นนำของ
จ้า
ของยายจืนบ่ ของของเสียงอีสานน่ะ
จ้า
อ้ายลาวก็อยู่ในยุครุ่งเรืองของเสียงอีสาน
ในยุคหนึ่งคือกัน
แม่น ก็คือมาอยู่กับแม่นก แล้วก็ได้มีโอกาสได้ทำเพลง ได้มีผลงานเพลงที่
สร้างชื่อเสียง
สร้างชื่อเสียงคือวิ่งว่าวนั่นล่ะ
วิ่งว่าว
หลายคนก็ฮ้อง โอ้ ตะกี้เด็กน้อยฮ้อง
ม่วนหลาย
แม่น ฮ้องได้ ฮ้องตามได้เกือบสุคนล่ะ
สถานีวิทยุนี่เปิดพร้อมๆ กันเลยเด้
แม่น มันเป็นเพลงดังอะ
ถ้าเฮาเปิดหมุนไปนี่เนาะ ก็คือหมุนไปหม่องใดก็มักสิเจอจังซี่นะ บอกจังซี่เลย
ลาลาเละตุ้มเป๊ะ
เออ บัดตานี้
ดังแฮงตะกี้
บัดตานี้กะ ลาวกะ ก็ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปคือว่าเนาะ อ้ายลาวก็ผันตัวมาเฮ็ดธุรกิจนำแน่
ก็ลงจากเสียงอีสานมา
เกี่ยวกับ แม่น เฮ็ดธุรกิจเกี่ยวกับรถ เขาเอิ้นรถหยัง รถแมคโคร
รถ แมคโคร แมคโครอันเดียวกัน
ประมาณนี้ล่ะ
คือรถจกดินนั่นล่ะ ได้ยินข่าวมาว่าลาวถูกโกง
ค่ะ
คำว่าเฮ็ดรถแมคโครหลายคนก็สิคิดว่า อู้ รวยเด้
แม่น
ไปซื้อแมคโครได้
แม่น
แต่ว่าในคำว่ารวยน่ะ
จ้ะ
ในการบริหารธุรกิจน่ะ คันไปอาศัยคนที่ฮู้จักมักคุ้นกันเนี่ย ไว้ใจกันเนี่ย มันก็อาจจะเกิดการผิดพลาด คือกรณีของอ้ายคำมอส
อ้ายลาวก็เหมือนถูกโกง
ก็คือการมีรถแมคโครเนี่ย
จ้ะ
สิไปหางานมันต้องมีนายหน้าแม่สาวน้ำยืน
แม่น
คือรถเกี่ยวข้าวทั่วไปนั่นล่ะ
จ้ะ
คือแมคโครคือกัน
จ้ะ
การที่จะได้งานก็คือต้องมีนายหน้า นายหน้าเป็นคนไปหางาน
จ้ะ
ขุดสระ จกสระ ลอกคลอง ลอกหยัง
ด้วย
มาตอนนี้เราบ่ได้เก็บเงินเองไหม
จ้ะ
นายหน้าไปเก็บเงินไหม ในลักษณะนี้ไหม
จ้ะ
เก็บเงินแล้วบ่เอาให้อ้ายลาวบัดตอนนี้
จ้ะ
อ้ายลาวก็เลยแบบหลุบเลยน่ะนะ
ก็เลยมี บอกง่ายๆก็คือ
คือถูกโกงนั่นล่ะ
ถูกโกง มีหนี้มีสิน
แม่น
รวม 2 ล้าน อ้ายลาวว่าเนาะ บัดตานี้ก็เลยตัดสินใจก็เจ้าของนี่อยู่ จะอยู่แบบนี้บ่ได้ ครอบครัวจะตกอยู่ในสภาพแบบนี้บ่ได้
คนเป็นหนี้เกือบ 2 ล้านเนาะ
มันต้องดิ้นรนหาหม่องอยู่หม่องไปน่ะ ในที่สุดก็คือนี่ล่ะ วงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ในที่สุดก็ต้องใช้ความสามารถของตัวเองนั่นแหละ
ที่มีอยู่ แม่น
ใช่
คนเฮาเก่งหยังก็คือ
คุณมีทุนอะไรอยู่ล่ะ คุณทำธุรกิจ
ค่ะ
ในเมื่อคุณเป็นศิลปินมาแล้วคุณมาทำธุรกิจ มันหลุบ
มันก็ต้องย้อนกลับมา
มันก็ต้องย้อนกลับมาว่าเจ้าของถนัดหยัง มีความสามารถหยัง สุดท้าย
อ้ายลาวก็เห็น
อ้ายลาวก็คือลาวเป็นศิลปิน
ลาวเป็นศิลปิน แม่น
ลาวแสดงตลกได้
แม่น
ลาวฮ้องเพลงได้
แม่น
แม่น
แล้วผู้ให้โอกาสนี่ก็คือบอสโจ หม่องนี้เนี่ยคือเก็บเอาพี่เอาน้องเด้ เอา คือลาวเว้านั่นแหละ คือบอสโจเว้านี่มักแฮงว่า ตอนที่รับอีหล่าอุ๋งอิ๋งน่ะ ที่บอกว่าขนาดอีหยังก็ คนแคระ คนหยัง คนอ้วน คนหยัง คืออีหยังจังซี่ คืออยู่นำพ่อเบิด พ่อก็ยังเบิ่งเอา เลี้ยงเอา
อาจารย์แม็กกี้กับน้องต๋อมจังซี่
เออ
อันนี้ก็ยังเบิ่งกันอยู่แล้วอ่ะ
แม่น เพราะฉะนั้นบอสโจก็คือคนที่แบบยื่นมือแบบซอยเหลือให้โอกาส ส่วนความสามารถของแต่ละคนเนี่ยต้องพิสูจน์ที่ผลงาน
แม่น
แม่นบ่ แต่คำว่าโอกาสเนี่ย เราก็เปิดโอกาสให้อ้ายคำมอส
อ้าว
ได้ใช้เวที
คนมีความสามารถ
แสดงความสามารถ
แม่น บอสโจลาวก็แฮ่งอยากได้คนมีศักยภาพเอามาเสริมทัพเจ้าของ
แม่น
แม่นบ่ล่ะ
บัดตานี้พอมาเจอกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง อ้ายลาวก็ว่า โอ้ยเนาะ บ่เคยพ้อเคยเห็น คนสิฮักสิหอม แบบนี้ พออุ๋งอิ๋งขึ้นมาแค่นั้น คนหลั่งรวยไหลรวยไหลไหลมาว่าแม่น้ำจั่งซี้แม่นบ่ คือลาวผ่านจุดที่เห็นวงดังๆ มาเยอะแยะมากมาย แต่ก็บ่คืออีหล่าอุ๋งอิ๋ง ว่าตอนนี้เกิดหยังขึ้น พอเราได้เอ่ยถึงเว้าถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ได้บอกง่ายๆ ซะเนาะ คาถาอีหล่าอุ๋งอิ๋งได้ผ่านมาทางลาว มันแสดงผลไหม แสดงผล คาถาอีหล่าอุ๋งอิ๋ง หลายคนใช้คำว่าเล่นงานไอ้คำมอดแล้ว เล่นงานจั่งใด อันมือกล้องเห็นอยู่บ่ เห็นบ่
ก็คือตะกี้อ้ายคำมอด ค่ะ ลาวอยู่เสียงอีสาน คนมาเบิ่งหลายอีหลีพี่น้อง
ค่ะ
ยอมรับว่าเสียงอีสานไปหม่องใดคนหลายหลายอีหลี
ค่ะ
แต่ว่ามาเบิ่งเนี่ยก็คือในลักษณะที่คือนั่งดูหน้าเวทีเต็มไปหมดเลย แต่อ้ายลาวบ่เคยเห็นแบบอีหล่าอุ๋งอิ๋ง
จ้ะ
พออีหล่าออกมาแค่ จ้ะ บอสโจประกาศแค่นั้นล่ะ
จักลุกจักแล่นจักหยังแล้ว แม่น พี่น้องเอ้ย กูกันเข้ามา
พากันแบบรวยลายรวยลายเข้ามาหน้าเวที อยากที่จะมาสัมผัสใกล้ๆ อยากที่จะมาถ่ายรูป อยากมาห้อมล้อม อยากมา อู้ มันเป็นบรรยากาศที่อ้ายลาวบ่เคยเห็นแนวนี้
อ้ายลาวบ่เคยเห็น
เคยเห็นคนหลายก็จริงเคยเห็นคนหลายอีหลีก็ได้
แม่น แม่น
แต่ว่าบ่เคยเห็นบรรยากาศแนวนี้ว่าคนเนี่ยจะลุกพร้อมกันแล้วก็พากันเดินมา
แม่น
อออยู่หน้าเวทีเต็มไปเบิดจังซี่น่ะนะ อ้ายลาวแบบตกใจ
แล้วสิ่งที่บ่อยากเชื่อเนาะ ก็คือหลังจากที่ FC อีหล่าได้ฮู้เรื่องราวอ้ายลาว
ก็คือเรื่องราวของอ้ายลาวมันก็มีสตอรี่เนาะ
แม่น
ถือว่าเป็นคน
แล้วอ้ายลาวก็เป็นคนมีความสามารถ
เป็นคนมีความสามารถและเป็นคนสู้ชีวิตคนหนึ่งเลย
แม่น
นะครับ อ้ายคำมอดเนี่ยลาวบ่ยอมแพ้ไหม
เมื่อเมื่อมายืนอยู่ในจุดที่เหมาะสม
คนเฮา
เอาสีซ้ายบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ความฮักแพงหลั่งไหลมาตามนั่นล่ะ พี่น้อง หลายคนใช้คำว่าเป็นย้อนคาถาอีหล่าอุ๋งอิ๋ง แต่สาวน้ำยืนก็แนมว่ากะความฮักจากอีหล่าต่อมาหาลาวนั่นล่ะ แม่นบ่
มันก็คือ
FC อีหล่า
มันคือ FC ที่แข็งแกร่งขององค์กร แม่น ไม่ว่าจะเป็นของบอสโจ ของอุ๋งอิ๋ง
แม่น
นะครับ พอได้เห็นสตอรี่ของอ้ายคำมอด ซึ่งตอนลาวไปทำธุรกิจมันก็จะเงียบๆ ไป
แม่น
พอลาวกลับมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่เนี่ย
ค่ะ
เหมือนเอามาปัดฝุ่น
จ้ะ
แล้วมีเรื่องราว แล้วมีเรื่องเล่า
จ้ะ
มาตอนนี้พี่น้องเฮาก็เห็นอกเห็นใจ
จ้ะ
แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถมาทำให้สาวน้อยเนี่ย มันปังขึ้น มันดังขึ้นน่ะนะ
จ้ะ
มันมีผลงานแบบเป็นที่ประทับใจขึ้น FC หรือสิทนไหวล่ะบัดนี้
แต่ละมื้อเฮาก็เลยได้เห็นไอ้คำมอดซุมื้อนี้ป้า
มาลัยหลายเด้ซุมื้อแต่ละคืน
ได้มาลัย ได้มาลัยจนแบบ แล้วก็ FC ผู้ใดใจดีเผื่อแผ่ไปฮอดหลังบ้านลาวเด้ ถึง ภรรยากับลูกที่อยู่บ้าน
ก็คือ
นะคะ
จากคนที่ คนเปรียบเหมือนคนกำลังจะจมน้ำเนี่ย น้ำมันนี่ปริ่มจมูกแล้วนะอ้ายคำมอส ลาวเคยเว้าว่าลาวเคยคิดจะคิดสั้นเด้
พุ้นน่ะ
ปานนั้นเลยเด้ คนน่ะ แม่น พอได้โอกาสปุ๊บ
ค่ะ
จากบอสโจ จากสาวน้อยเพชรบ้านแพง
จ้ะ
ได้โอกาสจาก FC เนี่ย มันเปลี่ยนไปเลยในชีวิตลาวพี่น้อง แม่น
แล้วบ่อยากเชื่อเลยพี่น้องค่ะ นี่คือเรื่องราวที่แบบเฮ็ดให้เฮาแบบ
มันน้ำใจของ FC
น้ำตาไหลไปนำแหมพี่น้อง
มันทำให้
จ้ะ
ชีวิตของครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งเนี่ย มันมีกระชุ่มกระชวย มันมีกำลังที่จะสู้ชีวิตต่อไปอ่ะ
เอิ้นว่าพลิกขึ้นมาใหม่นะเนาะ
แม่น พลิกขึ้นมา ตะกี้อ้ายลาวกะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นศิลปินดังเนาะ มีรถสี่คัน
จ้ะ
ห้าคัน
จ้ะ
อันลาวก็บ่คิดว่าลาวสิมา
ฮอดจุดนี้ดอก
ฮอดจุดนี้ได้ คนเฮามันบ่แน่นอนดอกพี่น้อง
แต่อันใดก็บ่สู้นี่ล่ะ กำลังใจพี่น้อง
กำลังใจของ FC
กำลังใจจากทุกคน
พ่อแม่พี่น้อง
นะคะ
หรือจะเอิ้นว่าคาถาอุ๋งอิ๋งก็ได้
แม่น เอิ้นว่าคาถาอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็ได้ แต่นี่คือกำลังใจพี่น้อง
แม่น
เพราะฉะนั้นเว้าเรื่องราวนี้แล้ว คือมันดีใจนำอ้ายลาวเด้ ดีใจนำลาว ตื้นตันนำลาวพี่น้อง
เห็นคลิปเมียลาวน่ะไห้เลยแหม
แม่น เห็นเมีย
เห็นอ้ายคำมอสได้มาลัย
แม่น
เมียลาวไห้
เฮากะมีความรู้สึกว่า
คือเข้าใจเลยเด้
เฮากะเข้าใจความรู้สึก แล้วกะรู้สึกว่าแบบ มันปลื้มใจไปนำพี่น้อง กะให้เว้าแหน่เถาะ บ่ทันได้เว้าเรื่องอ้ายคำมอสเลยจักเทื่อว่าซั่นเนาะ พอดีเฮาเดินทางไปนี่กะขอเว้าเรื่องอ้ายลาวแหน่จักหน้อยหนึ่ง
เหมือนอ้ายลาวกำลังจะจมน้ำตายแต่ว่าได้พลังของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย
แม่น
มาซอยกันดึงขึ้นไหม ดึงขึ้น แม่น ดึงขึ้น ดึงขึ้น แล้วบ่จักมื้อเนี่ยมันดีขึ้นแบบผิดสังเกตเลยพี่น้อง
แบบ
ดีขึ้นแบบ อุ้ย ดีใจนำอ้ายเฮา
กะสมกับอันพี่น้องเฮาเอิ้นว่านี่ล่ะ คาถาอีหล่าอุ๋งอิ๋งว่าซั่น เพราะว่าจริง ๆ แล้วก็คือคิดดีทำดี
แม่น
สิ่งดีๆ ตามมาก็คือบอสโจว่านั่นล่ะเนาะ
แล้วก็เป็นคนมีความคิดดี
ค่ะ
ลาวเว้า ลาวสิเว้าหยังออกมาเนี่ย ลาวสิเว้าจากความคิด
ค่ะ
คิดแล้วค่อยพูด
ค่ะ
ไม่ใช่พูดแล้วค่อยมาคิดตามทีหลัง
ค่ะ
อ้ายลาวเป็นคนเว้าดีคิดดีอีหลี อ้ายคำมอส
อ้าว พี่น้องคะ กะเว้าสู่กันฟังค่ะ ค่ะ เว้าสู่กันฟังคือว่านอนนี่ก็จะไปเป็นกำลังใจ กะติดตามพี่น้องค่ะ ติดตามเป็นกำลังใจให้กำลังใจอ้ายลาวต่อไปเนาะ สำหรับคำมอส คำมอสพรขุนเดช หรือว่าคำมอสเพชรบ้านแพง แต่ว่าบอสโจบอกว่าคำมวลเพชรบ้านแพงนะคะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ใกล้ฮอดแล้ว
ค่ะ